สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ วงจรสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไส้ก่อนอื่นนะครับ เราเลือกสายลายมานะครับ ตอนนี้ใช้ L1 ต่อไปนะครับ เลือกใช้สวิตช์ในที่นี้นะครับ เราจะใช้สวิตช์ปกติเปิดตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ามีการกดจะล็อกหน้าสัมผัสของตัวเองไว้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูนะครับ เราใช้หลอดตัวนี้ใช้หลอดสัญญาณ H1 นะครับ แล้วก็ครบวงจรต้องครบวงจรที่ neutral หลักการนะครับ วิธีการต่อก็คือเอาสายลายเข้าสวิตช์ตัวที่ 1 ออกจากสวิตช์ตัวที่ 1 เข้าหลอด H1 นะครับ ออก H1 ครบวงจรที่ neutral เพียงเท่านี้นะครับ วงจรเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สวิตช์ตัวเดียวควบคุมหลอดไส้ อย่างนั้นมาทดสอบดูนะครับ โดยการกด run นะครับ สับสวิตช์นะครับ ไฟก็จะไหลจาก L1 ผ่านสวิตช์ไหลผ่านหลอด H1 แล้วก็ครบวงจรที่ neutral เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ